ฟ้าครึ้ม ช่วงนี้เอาจักหน่อยนี่คือระยะเวลานี่ประมาณบ่ายโมงกว่านี่เอาจักหน่อย บ่อนที่ อยู่ได้เย็นดีที่สุดก็คือฮ่มข่อยอยู่ทาง ด้านหลังกล้องด้านหลังของท่านผู้ชมนี่แหละ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเถียงนาของเฮาที่ สร้าง เสร็จสมบูรณ์แล้วล่ะ เหลือแต่ภายใน ก็ สามารถ มาเป็นที่พักผ่อนได้ กรณีว่าเป็นหยังจั่งออกแบบแบบนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นที่ หลบฝนในกรณีที่ฝนตกแฮง หรือมาหลับมานอนมาพักผ่อน เพราะว่ามันจะมี แอร์ซึ่งบ่ธรรมชาติเป็นแอร์เครื่องปรับอากาศ แต่ว่าด้านนั้นก็เป็นที่หลบฝน เวลาฝนตกแฮงๆนี่หรือว่าบ่แฮงปานใด ฮ่มข่อยมันอยู่บ่ได้มันเปียกเด้ ฮ่มข่อยมันอยู่บ่ได้มันเปียกเราก็ต้อง ขยับเข้ามานี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างแล้ว บ่ว่าสิเป็น พัดลมครับแล้วก็ สายชาร์จไฟสายไฟต่างๆมีพร้อมบริการ และ ตรงนั้นก็เจตนาที่ ให้เป็นห้องที่ว่า แสดงทางเครื่องไม้เครื่องมือ ของคนอีสานบ่ว่าจะเป็น หยังละเอา ก็บ่ได้เอาของ หนักดอกเอาพวก แหพวก ไส้ พวกกระด้งพวกเขิงทั้งหลายนี่มาไว้ถ้าเบิ่งซื่อๆบ่เอาไถเอาเกวียนเอานั้นมาดอกมันก็สิดูรกรุงรังไป เอาไว้เก็บของแล้วก็เก็บพืชผลทางการเกษตร ทางพุ่นนั้นบัก โอ้ บักบวบแม่ขนาดใหญ่เลยทั้งพุ่น ไปสำรวจ เบิ่งแล้วสิอยู่ประมาณ ขนาดรุ่นนี้เด่น ประมาณ เนี่ยขนาดนี้ 5-6 หน่วยเด้ เจตนาก็คือหนึ่งก็ได้เมล็ดพันธุ์มันไว้ เพราะว่ามันเป็นบักบวบใหญ่มันโตเร็ว แล้วก็หน่วยใหญ่ๆเราเห็นขนาดเท่านี้มันยังบ่แก่นะยังเราสามารถปรุงอาหารได้ เป็นบวบ บ่ถึงกับว่าเป็นบวบหอมแต่ว่าก็เป็นบวบ บ่รู้พันธุ์ใดแหล้วเนาะเขาขายอยู่ ท้องตลาดนี่ ก็แนะนำอยากให้ปลูกคือกันบวบเพราะว่ามันปลูกง่ายแล้วก็ได้กินเร็วแล้วก็ให้ผลผลิตระยะยาว บ่คือบักถั่วบักแตงอันนั้นก็ปลูก ได้กินชั่วครั้งชั่วคราว ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ประมาณ เดือนกว่าๆมันก็ว่ายแล้ว อันนี้ก็รู้สึกสียาวอยู่นี่ มีทั้งดอก มีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ หน่วยหนึ่งก็เก็บผลผลิตได้แล้ว ทีนี้ <coughs> นอกจากว่าเราสิใส่ในของมันเนาะ เมล็ดของมันนี่ ไว้ทำพันธุ์แล้ว สิ่งหนึ่งที่พืชอย่างอื่นมีแต่ว่าบ่บวบมีนั่นคือ ใยไง ใยบวบ พอมันแห้งปุ๊บแล้วนี่เราเปิดก้นมันจะน้อยเคาะเคาะเคาะ ในดำๆมันสิไหลออก แล้วก็ แกะเปลือกออกสิเห็นแต่เยื่อของมัน เยื่อของมันนี่เฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่าง สมัยโบราณนี่เพิ่นเอาไปฮองหวดข้าวจ้ะ แล้วเราเทข้าวสารลงนี่มันสิบ่ได้หลิวลงมานะ แล้วก็เอามาย้อมมาเฮ็ดเป็นวิกได้เด้ ผมน้อยๆนี่นะครับ สามารถเอามาเฮ็ดเป็นวิกได้ มันสิเป็นลอนงาม บวบย้อมสีดำจักหน่อย เอาไว้ ใส่เล่นใส่หัวไป ใส่ในเรื่องของการแสดงไป มันก็โอเคอยู่ งานฉลองบุญกฐินของ พี่น้องเฮานี่ก็สิได้ใส่บวบนี่ล่ะ มันเฮ็ดเป็นหมวกได้เด้ ใส่เข้าไปนี่มันคือกับหมวกจั่งซี้ ใส่เข้าไปแล้วมันก็เป็นลอนผม มองดูแล้วบ่คือใส่หมวก มันเป็นลอนผม ลอนงาม นี่ก็พูดถึงประโยชน์ของใยบวบนะ นอกจากนั้นยังเอามาสามารถเอามาเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆ ฟอกดีๆ ตากแดดอย่าให้มันขึ้นรานะครับ สามารถใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการขัดขี้ไคลได้ ครับ ก้อนหินมันก็สิขัดเจ็บเนาะ แต่ว่าใยบวบนี่มันสิเป็นใยธรรมชาติ ขัดนี่ออกดี โอ้ย ผิวผ่อง เหมาะสำหรับสาวๆ เห็นเขาขายอยู่ในห้าง เขาเฮ็ดขาย ฟอกดีๆนะ อันหนึ่งเป็นร้อยอันเด้นี่ เขาตัดเป็นชิ้นน้อยๆ เขาขายเป็นเงินเป็นร้อย เฮานี่ก็ แจกบ่ได้ขายดอก ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา แต่เฮาสามารถรักษาผลผลิตหน่วยบวบที่ผมว่าประมาณ 4-5 หน่วยจั่งหั้นได้ทุกหน่วยนี่ เฮาก็สิมีใยบวบหลาย มีเมล็ดพันธุ์หลาย สามารถ แจกจ่ายให้พี่ให้น้องเฮา เป็นเครื่องปั้นน้ำ เครื่องบาดาล ปั้นน้ำให้บัว ขณะนี้เฮากำลังเปิดน้ำให้บัวที่อยู่ในสระ ดึงน้ำจากพู้น จากสระที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เพื่อให้น้ำมันเต็มเปี่ยมอยู่ตลอด ปูปลานาน้ำ พืชต่างๆที่เขาอาศัยน้ำ เขาก็สิได้บ่ตกอกตกใจ ในหน้าแล้งนะ มีน้ำอยู่ตลอด ก็ ลมเย็นก็พัดมาแล้วพี่น้อง ฝนสิตกเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ว่าลมเย็นพัดมาแล้ว สิไปนอนอยู่ห่มคอยเนี่ยมันสิได้ของหยีบบ่มันสิฝนสิไหลก่อน จะได้เข้ามาทางที่ มื้อนี้ก็ แนวเว้าก็คืออยากเว้าเรื่องบวบนั่นล่ะ กับเรื่องกระท่อมแน่นิดหนึ่ง ให้พี่น้องได้ฟังกัน ก็บ่มีหยังหลายดอก คนอยากเว้าเนาะคนอยากเว้าคนอยาก คุยกับพี่น้อง ก็ ขอบคุณทั้งหลายทุกท่านนั่นละ ที่เขามาเบิ่งแล้วก็มา แสดงความคิดเห็น มาคอมเมนต์มาเม่น มากดไลค์กดแชร์ก็ แฮ่งดี เฮาอยู่ในโลกของสังคมโซเชียลครับ Facebook YouTube LINE เป็นสิ่งที่เฮาใช้สื่อสาร กับคนที่พู้นเขาเจ้าอยู่ไกลๆ วันนี้มานั่งอยู่นี่เนี่ยมาคุยกัน อยู่ไกลๆก็สามารถคุยกันได้นี่คือเครื่องมือ การสื่อสารนะครับ เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่ใช้ในการสื่อสารนะครับ เป็นหลักๆก็มีอยู่3ตัวนี้เรานอกจากนั้นก็ยังมีตัวอื่นอีก การไปหากันบางเทื่อเนาะก็มันก็ดีนะมันอบอุ่นต้อนรับขับสู้กัน แต่ว่าบางเทื่อเฮาเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ตลอดมันก็คุยกันทางนี้แหละ <coughs> บ่ต้องเปลืองกาแฟหยัง คุยกันได้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อที่เขามาเบิ่งมาชม มาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เปิดเบิ่งในสตอรี่ก็ได้ไปเปิดเบิ่งใน ช่องสตรีมก็ได้นะครับเชิญ ทุกท่านไปชมกัน สวัสดีครับ